สนับสนุนโดย SJSK Gamer สวัสดีครับผมยับสุริการ Stagflation นะผมวันนี้อยู่เกม Rock of Ages นะผมหรืออยากเรียกง่ายๆดีกว่า Rock of Ages นะผมก็เป็นเกมที่อยู่ใน Steam ท่านสามารถหาซื้อได้ใน Steam นะผมหรือถ้าเกิดแบบว่าท่านอยากได้ ไม่มีบัตรเครดิตหรืออะไรนะก็หาร้านขายเกมทั่วไปนะผมก็ร้านผมก็มี SJK Gamer นะผมทำร้านค้าผมด้วยแล้วกันเย่ ไม่ใช่ร้านผมดิร้านสปอนเซอร์ผมโทษโทษ โอเคมาดูดีกว่านะว่าเล่นเกมนี้มันเล่นยังไงนะผมมันเป็นเกมที่ผมดูแล้วถูกใจมากเลยนะแต่ว่า เพิ่งได้ซื้อมาคนแนะนำมานานแล้วอะแต่ว่าเพิ่งได้ซื้อเพราะมันลดราคาเราเลยซื้ออย่างไม่ลังเลนะผม มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า สปุลัสที่อ่านไม่ออกอะประมาณว่ามันแบบมันเป็นนรกอะครับมันก็เป็นพวกอียิปต์โบราณเงี้ยเขาจะให้แบบเลื่อนแบบมันอยู่ในนรกอยู่แล้วไม่ใช่อียิปต์โบราณนี่ อยากกินแบบมีแบบพวกบาปอะไรเงี้ยหิวไม่ได้กินโดนจับเนี้ยจะมีคนคนนึงอะต้องกลิ้งหินไปเรื่อยๆจนถึงยอดเขาผมแต่ว่า จะมีคนคอยกัดขวางไปเรื่อยๆไม่เราถึงยอดเขาครับผมแล้วก็เมื่อหินร่วงลงมาถึงข้างล่างเนี่ย เราจะเจอโครนัสที่เป็นเหมือนกับเทพที่ทำให้เราเนี่ย แบกหินขึ้นไปใหม่นะผม แล้วก็จะมีตัวผีน่ะแม่งจิ้มตูดอยู่เรื่อยๆนะผม ฉะนั้น เราต้องทำการกำจัดมัน หรือ กำจัดกับฮาเดสนะผม ฮาเดสเนี่ยเป็นชื่อในถ้าเกิดในตำรากรีกโบราณเนี่ยจะเป็นชื่อของเทพในนรกนะผม วิธีเล่นก็คือให้เราเอาหินเนี่ย ไปกระแทกประตูให้ได้นะผมแล้วก็ระหว่างทางผ่านเนี่ยเราสามารถเก็บไอ้พวกผีนี้ได้ เพื่อที่จะเอาตังไปอัปเกรดหินของเรา อ้าวล่วงแล้ว ถ้าผมเห็นประตูไหมครับ เอ้ยขึ้นดิ no ไม่พลาดนะผม หมดแต่เก็บไอ้นี่มากไป คือเราเนี่ยเอาหินไปเนี่ยกระแทกกับประตูนะผมอ้าตูม ครับผมเสร็จแล้วก็รอครั้งต่อไปที่เราเก็บหินได้อีกครั้งนะผม แล้วก็นี่เลือกประตูนะผม ถ้าเกิดเราทำลายประตูได้เนี่ยเราสามารถลงไปในรูนี้ได้ผมเป็นรูทางออกที่ไปสู่โลกข้างนอก ไงล่ะ เราต้องรอไอ้นี่มันขุดหินเสร็จนะผมขุดหินเสร็จขุดหินเสร็จ ขุดหินเสร็จเสร็จเอาง่ายๆคือหินอันนี้ตอนแรกจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ แล้วมันกลายเป็นวงกลมเราจะได้กลิ้งได้นะผม ผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้เหมือนกันอ่ะ first play เลยแหละ ลุยเลย ไปเลยเอลูกพ่อ พลังมันจะเต็มอยู่ครับตอนนี้มันจะทำให้เหมือนกับว่าทำลายเกรดแรงขึ้นนั่นเอง ไปเลย หมดแรงเต็มพิกัด เฮ้ยตูม สังเกตมันจะลดเยอะผิดปกตินะผม คราวนี้ข้อสุดท้ายผมจะเป็นการเรียกหินออกมาอีกครั้งนะผม สามารถซื้อหินเพิ่มได้ ซื้อเลยแล้วกันนะผมคราวนี้เป็นหินละเสริมลูกตุ้มเหล็กแล้วนะผม เพิ่มความแรงในการทำลายล้างนะผม <laughs> เอาแล้วมึง ดิฟ อ๋อ ทำอะไรไปเลยตูม เสร็จแล้วก็หินเนี่ยลงไปยาฮู แล้วทีนี้เราก็ลงไปข้างล่างได้นะผมเย้ พวกท่ารับใช้เอ้ยไม่ใช่ดิพวกในนรกลงไปหมดเลยนะผม Victory อันนี้ไม่ใช่หมดฝึกนะผมไม่ใช่เล่นจริงนะต่อไปก็ ฝึก2เหรอ ฝึก2ไปเลยสปาร์ตานะผม กับด่านที่ชื่อว่าสปาร์ตา เป็นเกมที่ผมว่า มันก็ใช้ได้นะ อ๋อ เปิดรูมิติออกมาแล้ว อ๋อนี่ยากิโบราณ ถ้าพวกท่านได้ดูจะเป็นแบบว่าเป็นม้ามันเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นม้าหลอกลวงครับผมคือแบบว่าข้างในจะเป็นแบบมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็ ส่งม้าเนี่ยเหมือนเป็นของพระราชทานไปในเมืองเมืองนึงแล้วพอถึงเวลาก็โจมตีจากภายในครับผม เชด อยู่ผมว่ามันเหมือนอยู่ในเขตอียิปต์มากกว่านะผมนี่คือสปาร์ตานะผม สงสัยต้องให้เราสู้ในการทำลายมันแล้วมั้ง นี่ New Unit ด้วยนะผม ยัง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  นี่คือฝั่งของเราใช่ไหม เราต้อง พุ่งทะลายอะไรเนี่ยซื้อได้เหรอซื้อดิอ่ะ อ๋อ มันคืออะไรแบบนี้นี่เองสินะ แล้วว่าตรงไหนจะรู้ไหมเนี่ย อ่ะงี้แล้วกัน เอา ถูกแล้วนี่หว่า ไปเลย เย็ดเข้มึงวางงี้เลยเหรอ ทำลายแม่งให้หมด กุญแจ เอ้ยล่วงดิว่างั้นอะ โอ้แม่งเอ้ยไม่น่าเก็บกุญแจเลย เอาแล้ว ทางไหนครับ บอกทางผมด้วยครับผมงงทางครับ โอเค มาเลย ย่า เฮ้ย รู้สึกลดน้อย เราอยู่ฝั่งสีอะไรวะ งงอ่ะ นี่คือประตูที่เราต้องทำลายใช่ไหม นั่นคือฝั่งมัน อ๋อพอเข้าใจแล้ว โอเคเก็ตแล้วก็ลุย Destroyer the enemy gate ลุยเลย ป่ะ อย่าบัง โอ้โหแม่งแรงไปไหนวะ ไปไม่ได้เลยเล่นไม่เป็นด้วยแหละเอาจริงๆคืองงสดเหมอเลยทางไหนวะ บอกกูบ้างสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โอ้ยเฮ้ยวัวชนหินแตกดิเฮ้ยอย่างนั้นอะ เอ้ย โอเคทางนี้นะ หินร้าวแล้วครับไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน The enemy roaring ยา ตูม แตกเกือบแตกเกือบแตกเกือบแล้วเกือบแล้ว อ๋อนี่คือฝั่งมันใช่ไหมโอเคคิดออกแล้ว เอาไปเยอะๆเลยสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ใช้เงินให้คุ้มนะผมปักแม่งให้หมดเนี่ยมึงอ่ะเขาได้ก็เอาดิวะ เย็ด มา วัวคืนมั่งไอ้สัตว์ มาดูดิมึงกับกูใครจะแตกก่อนกันเฮ้ยเลทปะวะเนี่ยไม่เลทมั้งเนอะ อย่าคิดอะไรเลยเนอะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ๋อครบ3ดอกก็ด้วย อ๋อไงล่ะไงล่ะ step movement เราดี เมื่อกี้ยังงงอยู่ตอนนี้ดีแล้วไปแล้วไปแล้วถึงแล้วนิดเดียวตูม ถึงกับกรีด You are the winner อ้าวว้าว winner เย็ด4 นาทีโกคอน 2005 Unit Destroyer 3 โอเค ต่อไปนะผม ฝึกรอบที่เอ้ยอะไรเนี่ย Temporary Left อะไรอ่ะไม่ออก เหมือนจะเป็นปลาหมึกนะดูจากรูปแล้วไม่ว่ากัน เดี๋ยวเจอกันปลาหมึกก็ปลาหมึกสิวะ นี่คือชาวโรมันสินะ อูบรากะอะไรเนี่ย284 280จำนวนคนเหรอวะ1ลีโอนาดัส เฮ้ย อะไร เย็ดเค This is Sparta ไอสัตว์อย่ากวนตีนอะ เทโมไปเทโมปิเล่เทโมปิเล่ เทโมปิเล่ New unit ครับผมเดี๋ยวตรงนี้สังเกตว่าจะมีรู้สึกจะมีทางลงไปแล้วนะฉะนั้นเราต้องทำการ ตั้งวัวให้มันหลั่นล้า เอาให้ขวิดกันหัวทิ่มไปเลย หัวไม่ทิ่มไม่เลิกครับประมาณนั้นนะครับ ตอนแรกเราไม่รู้ไงว่ามันปักงี้ได้ไง คราวนี้ละมึง มีตายกันบ้างอะ <laughs> แล้วเจอกันดิหนู <laughs> ชั่วร้ายเหลือเกิน เสร็จแล้วพร้อมแล้วลุย very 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 much ไม่ใช่ละ ตึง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  จีจีว่ะ เฮ้ย ทางไหนวะบอกกูด้วยดิ อ๋อเลี้ยวซ้าย อย่าควิดอย่าควิดอย่าควิด ทางไหนวะ ชิบหายงงทางนี่ไงเจอแล้วทำลายมัน เฮ้ยของมันล่วงไปแล้วนะผม ของมึงอยู่ไหนวะ โอ้ยมีระยะดีเลย์นิดนึง เย็ดเคแม่งโกง นี่อ้าว ไปหาละ เฮ้ย เฮ้ยไม่ มึงผ่านง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยเจ็ดเป็ด ทีนี้เราต้องสร้างกองกำลังต่อต้านมันใหม่ โดยการที่เราจะ ลุยเลย You getting very much ไปแล้ว พุ่งไปด้วยใจที่กล้าแกร่ง ทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ อุ้ยอุ้ยตูดสะบัด กูทำร้ายแม่งหมดอะแม่งเอ้ยหมั่นไส้ เออว่ะทางนี้แม่งก็สบายกว่าว่ะ ทำไมวะมึงจะทำไมวะ ชิบหาย อ๋อยังไปได้ยังไปได้ มาเข้ามาเลยหนู อ๋อ ไงล่ะสเต็ปมุกเม้นเราดี ได้ข่าวเมื่อกี้ลงไป3 รอบแล้ว อย่าเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยถึงเว้ย อ้าวแล้วล่วงแล้วตายห่าแล้วโอ้ย โอ้ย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 ช้างอะไรเต็มหมดเลยเฮ้ยเอาแล้วมึงถึงแล้วถึงแล้วเออถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ย อีกแค่เม็ดเดียว มึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรของมึงวะอ้าว หินร่วงเหรอ เฮ้ยเปิดล็อกอะไรบล็อกเคน หินแตก อ้าวลงไปแล้ว กะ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 สะใจสะใจสะใจ ตุ้งอ้าวไม่โดน เอ้ยไม่ล่วงไปเซ่ ตายห่าแล้ว มึงผ่านง่ายอย่างนี้ก็จบดิ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเรามีตัวช่วยเราไปแล้วเราไปแล้ว เราต้องถึงก่อนมันอุ้ยเย็ดเข้ประตูกับแตก หน้ากับสั่นแล้วเอาให้ได้สิ อ้าวเฮ้ยโอ้โหลูกลงซอก ประสบมาก บอกกูดีๆก็ได้หาไอ้ลูกลงซอกนี้ทำร้ายกูเกินไปแล้วไปทางข้างนี้เนี่ยเหรอวะ อย่าให้อย่าให้อย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเหยหินกับแตกอย่าเหย ไม่ ต้องเป็นฝ่ายชนะ กูคือผู้ไม่ยอมแพ้ อย่า เฮ้ยจ้า อู้อู้อู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยโอ้โหหินกับแตกเย็ดเข้ รุนแรงเหลือเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ กูยังไหวอยู่ฉันยังไหวอยู่ฉันยังหายใจเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ถึงแล้วนี่ไงมึง จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละพุ่งไปเลยI am victory อ่าฮ่ามึงโดนแดกซะไอ้แบล็ค ขี้แตก สำเร็จ อะไรเนี่ย ตัวเฮี้ยแล้วเนี่ย จัดไปไม่เคยกลัวอยู่แล้ว You are new in the Middle Age ในช่วงยุคกลางอะนะ จะติน โอ้ยแหลกเลยโหแหลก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  อะไร มึงผ่านไปไม่ได้ อุ้ยตายเลย <laughs> ถึงกับตาย คือตอนนี้เราสู้พวกเทพนะผมเราคือตัวเฮียอะไรไม่รู้เราจะสู้กับเทพ เอาแล้วมึง ทางผ่านมันคือตรงนี้ใช่ไหม กูให้มึงเลย4ตัว ให้รถอีกสักงาน2คัน ให้ที่กั้น สัก แถบหนึ่ง เอาไปนี่เอาไปอีกหมดแล้ว พร้อมหรือยังที่จะโดนลุยนะ <laughs> ทำไมมันสั้นอย่างวะรอบนี้ ทำไมกูระยะทางมันไกลกว่าวะ หรือกูคิดไปเอง โอ้เอาแล้วมึงพลังใหม่ Destroyer the enemy gate ไปเลยลุยเลย ดิบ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  เอ้ยขึ้นดิวะไปแล้วมึง ดิบซ้ายเอ๊ะ อ๋อดิบขวา ดิบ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 ขวาอีกทีนึง แหวถึงแล้วแรงกว่าเดิมอีกตูม มึงอยู่ไหนของมึงอยู่ไหนของมึงอยู่ไหน มึงของมึงเหรอมึงอยู่นี่เหรอ ไม่ ทำไมมันหลบได้หมดเลยวะ ไอ้เหี้ยมึงก็เถื่อนไปนะบางทีอะ สงสัยไม่พอใช่ป่ะ ไม่พอใช่ไหมไม่พอใช่ไหมมึงไม่พอมึงไม่พอใช่ไหม มึงเอาไปเยอะๆเลยอะเอาไปเอาไปมึง เจ๋งนักใช่ไหมมึงเจ๋งนักมึงเจ๋งนัก เอาไปเลยเอาไปเลย เจ๋งนักใช่ไหมมึง เจอวัด10ตัวมึงแล้วรอดไม่อยากจะรู้ ฮึ อุ้ย อ๋อไอ้เหี้ยช้างตกช้างตก ดันช้างเอ้าดันไม่ได้อีกอ่ะ นี่เลยเต็มหัวปึ๊กไม่ตาย พร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโยไปแล้วเวนจงไปด้วยใจกล้าแกร่งวีด ไงล่ะเหมือนเกมแรลลี่รถแข่งอะไรประมาณนี้ ไอ อุ้ยหมาย ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ไปเลยดิฟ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 เสียตาด อุ้ยโอ้โหอ้าวเฮ้ยเฮ้ยแหลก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 เฮ้ยแหลกโอ้โหเกือบหัวทิ่มแล้วไม่เป็นไรยังไหวอยู่ไหวโอ้ยโอ้โหรุนแรง ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวถึงแล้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 ว เอา ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมยังไหวอยู่นะ อ้าว จบแล้วโดนถีบขนาดนั้น อะไรวะ มึงผ่านง่ายนักใช่ไหมเอาไปหลายๆตัวเลยอะให้มึงหมดเลยอะ เหลือกันแค่นี้นะผมตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะเกิดไวกว่ากันนะผมแล้วก็ใครจะทำลายประตูได้ก่อนกันนะ ไม่ได้แดกผมหรอก ผมเนี่ยระดับพระกราบแล้วพระกราบนี่คืออะไรเอาพระมากราบปะวะ โอ้ กูเล่นเรื่องกูปะเนี่ยแม่ง เฮ้ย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 ไปแล้วมึงไปแล้วมึงไปแล้วมึง เอ้นี่คราวนี้แหละมูเมนต์เราดีไม่ปล่อยเบรกคราวนี้ไปแล้ว step movement ดิโอ้โห movement รุนแรงมาก อัตราการ movement เรา เอ๊ะ อ๋อไงเราไงเราไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮึด เย้ทางลัด ตูม you are die มาแล้วลงเร็วรี่เลยเละไปทะเฮือ you win เย่ อะไรต่อวะเนี่ย Volition อ่ะ Voliky อะไรเยอะอ่านไม่ออก โอเคต่อนะผมอันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ อุ้ยเฟสเข้าด้วยโทษ นี่มันปราสาท อุ้ยอะไรอ่ะ อุ๊ เย็ดเดคิล่า มึงเป็นพี่แดกสินะ จัดไป แดกกับกูใครจะโหดกันเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวมึงได้รู้แน่ มันจะมาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงยาว มึงเอาไปเยอะๆมึงจะได้ไม่มีทางผ่าน กูให้มึงหมดนี่เลยอะ เรียกอย่างว่าการทุ่มหมดหน้าตักนะผม ตรงนี้จะมีทาง ที่มันล่องลงมาใช่ไหม ล่องลงมาใช่ไหมเอาไปอีกตัวไปฝูงหนึ่ง พอหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่พอหมดแล้ว นี่ไงจากตรงนี้ใช่ไหม นี่เลยประเดิมก่อน1 เม็ด1 เม็ด แล้วก็ไล่ลงมายาวจากนี่แล้วเข้านี่แล้วก็พุ่งกลับไปนู่น ไปเลย อันนี้อาจจะเป็นการเดินทางไกลครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้นะผม ฮึบ เอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง เจ๋งนักใช่ไหม ไกลว่ะรอบนี้ไกลมากเลยเฮ้ยเฮ้ยหินหินหินโอ้โหเกือบแล้วเกือบล่วงแล้ว โอ้ย ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ เย็ดแค่ระเบิดบานเลย ไม่ได้แดกผมหรอก ไม่ อะไรวะ นี่ไงล่ะมูเมนต์การหลบระเบิดเรานี่สุดยอด เอาไป1 เม็ดตูม อยู่ไหนนะอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหนแล้ววะไอ้เหี้ยหามึงไม่เจอ เฮ้ย ไปนู่นแล้วเหรอ ไม่ ดูซิว่ามึงจะหลบยังไง ขอดูประสิทธิภาพของคอมหน่อย หลบได้ก็เอาสิวะ เอาสิวะเอาสิวะเอาสิวะเจ๋งนักก็เอาสิ เดี๋ยวมึงจะดูว่าระเบิดที่มึงวางไว้แล้วกูโดนมันเป็นยังไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรายังไม่โดนไม่ใช่ระเบิดมัน มั่วจริง ไปพร้อมลุย ไปเลย ไปแล้วทางไหนเนี่ยลืมทางแล้ว อุ้ย โทษ เฮ้ยเอกะจริง ตอนแรกว่าจะโทษนะเกะกะเหลือเกินวะ ไม่ ทางไหนวะ ทางนี้ เกะกะซะจริง อย่าเกะกะเซ่ มูขวาหลบเอี้ยวซ้าย แล้วเข้ากลางอืดตู้มาให้1 เม็ด เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง กระโดดข้ามหิน ระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด แตกแล้วเอ้ยไม่ใช่ อย่าจิ้นไม่เอา มูเมนต์มูเมนต์ลบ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  เอ้ยไม่ หินแตกเย็ดเป็ด แย่ละ อ้าวอ้าวเฮ้ย มันโดดข้ามไปได้อย่างนั้นเลยเหรอ ชิบหายละ อย่างนี้ต้องบอกว่าชิบหายแล้วสินะ รู้จัก engineer ไหมแต่กู engineer เก่าด้วยเดี๋ยวมึงรู้จักเลย engineer เก่าเป็นยังไง รอได้เอาสิวะ เดี๋ยวมึงรู้เลย engineer เก่าหน้าตาเป็นยังไง จะแพ้ไม่ได้เลยนะ ถ้าคุณเพิ่งกูแพ้สักครั้งหนึ่งเนี่ยนะมันจะเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของชีวิตนี้เลยก็ได้ ฉะนั้นกูจะไม่แพ้ I am a winner เฮ้ยอย่า ติด หินกระแทกไม่ได้ใช่ไหมก็เทือนไม่ได้เลยหินแม่งบอบบาง เอาแล้วห้าชนด้วยใช่ไหมจัดไป ไม่เกรงกลัวอยู่แล้ว มาเลยคราวนี้แหละไม่พลาด ไม่มีพลาดแน่ๆรับประกันเลย ล่วง ตรงนี้แหละที่ผ่านไม่ได้เอ้ยระเบิดไปหมดแล้วนี่วะ ไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเกมไฟเซอร์ อ้าวโดนกูขวิดลงไปแล้วใช่ไหมนั่นนั่นหินแม่งลงไปแล้วครับ แสดงว่าพลังกล้าแกร่งเรายังมีคงอยู่นะผม อ้าวขวิดดิเอาเฮ้ยอีหนูไม่ขวิดอ่ะ อ้าวล่วงล่วงล่วงในเมืองนี้ เราให้นายนะสองลูกนี้ จากใจเลยพวก อ้าวสร้างไม่ทัน หายละ เดี๋ยวกับดักเราอยู่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมอย่านะอย่านะ เฮ้ย อู้เรียบร้อยลงไปอีก1 เม็ด หมดเดี๋ยวดูแม่งเล่นบ้างดีกว่า ต้องไปให้ไวกับมันครับ ทันไหมจะทันไหมจะทันไหม ไปเลยบูทเลยบูทเลยให้เร็วๆเลย ไม่บอกเร็วๆล่วงซะงั้น อะไรวะบอกให้เร็วๆแม่งล่วงเฉยเลย โอ้โหเอ้ย งี้ก็เสร็จแม่งดิไม่นะไม่ไม่ เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ ฉันยังไม่ตายฉันยังหายใจเว้ย ไม่เหลือว่ะ เอีย อ่ะไว้ต่อคราวหน้าดีกว่านะผมคราวนี้เราได้แค่นี้แหละครับขอบคุณรับชมแล้วกันนะผมติดตามใน part หน้าแล้วกันครับ bye แพ้ได้ไงเฮ้ยมี multiplayer ด้วยเหรอเนี่ยเย้เคนี่แหละตำนาน Leaderboard โอ้สุดยอดเลยอะ Change character โอ้โหมี change character ด้วย นี่ช่างสุดยอด Snowball เบคบ็อกอัพเอก ghost เอา ghost ละกัน เปลี่ยนหน้าตาได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยอ๋อดูหล่อเหลาเขาเป็ดทันทีอ๋อตามที่เรา เฮ้ย เฮ้ย หน้าตาแต่ละคนเลยรู้สึกว่าคุ้นๆนะ นั่นน่ะสิ ทำไมคุ้นๆแปลกๆก็ไม่รู้สินะ เอานี่แล้วกันจะได้เข้าๆกันหน่อยแย่จัดไป โอเคไปดีกว่าครับผมรับชมครับบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ